โกริตีความเจตนาของโมคินอย่างรวดเร็วตามด้วยฉีกยิ้มพูดว่า ใช่ใช่ใช่ควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่พวกเราก็ยังเป็นพันธมิตรกันใช่ไหม ข้าจำได้ว่าพวกท่านข้างนอกมีคำพูดอยู่ประโยคหนึ่งว่า ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร โมคินสีหน้ายิ้มยิ้มนึกในใจว่าเจ้าเตี้ยอย่าเข้าใจผิด บ่อยครั้งที่ศัตรูของศัตรูก็ยังคงเป็นศัตรู คำพูดของคนข้างนอกอย่างนั้นหรือเขานึกถึงตรงนี้ก็ถามว่า ฉันขอถามหน่อยคุณรู้เรื่องข้างนอกมากแค่ไหน โกริแสดงรอยยิ้มที่ลึกลับพูดว่าที่นี่มักมีคนภายนอกเข้ามาเยี่ยมเยือนบ่อยๆหลายปีมานี้ดูเหมือนจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ภาษาพูดของข้าก็เรียนมาจากพวกเขาดังนั้นข้าจึงมีความเข้าใจต่อโลกภายนอกอยู่บ้างเพียงแต่ คนที่มาไม่เคยมีใครรอดชีวิตกลับออกไป เล่าให้ละเอียดหน่อยสิคนพวกนั้นน่ะไปที่ไหนกัน โมคินหุบยิ้มที่เชื่อมั่นนั่นลง เห็นสีหน้าของโมคินเปลี่ยนไปโกริพูดว่า แขกผู้ทรงเกียรติเห็นไหมพวกเรายังมีช่องว่างในการร่วมมือกันอีกมากมาย ราวครึ่งชั่วโมงให้หลังโกรินำพวกทหารที่บาดเจ็บหายเข้าไปในป่า รอบตัวกลับมาเป็นเงียบสงัดโล่งว่างอีกครั้ง เห็นว่าโซรุตจ้องมองทิศทางที่ทหารพวกนั้นจากไปอยู่นาน โมคินถามว่า เป็นอะไรไปคานผมไม่ค่อยเห็นคุณสนใจใครสักคนมากถึงขนาดนี้ โซรุต ถ้าคุณเป็นผู้คุมสัตว์คุณจะสนใจคนคนนั้นเหมือนกัน โมคินเก็บรอยยิ้มพูดอย่างหวาดเกรง เขาก็เป็นผู้คุมสัตว์เหมือนกันหรือ ไม่ โซรุตกล่าว วิชาคุมสัตว์ของเขาดูไม่แก่กล้านักพอดูออกว่าเขาขาดทฤษฎีความรู้ที่เป็นระบบ แต่ฝีมือในการปฏิบัติของเขาเห็นได้ชัดว่าเหนือกว่าผู้คุมสัตว์แล้วเทียบขั้นของผู้คุมแมลง แม้กระทั่งอาจเข้าขั้นของผู้ที่ใช้กู่ด้วยซ้ำอ๋อ โมคินรู้สึกหวาดหวั่น ขาดทักษะของผู้คุมสัตว์แต่ก้าวข้ามขั้นของผู้คุมแมลงไปถึงระดับของผู้ใช้กู่นั่นไม่เท่ากับว่าคนคนนี้สูงกว่าคุณถึง2ขั้นเชียวหรือ ถ้าอย่างนี้เราต้องระวังเจ้าคนชุดดำให้มากเป็นพิเศษสินะ ก็ไม่เสมอไป โซรุตพูดอย่างเชื่อมั่น แม้นเขาจะมีทักษะของผู้คุมแมลงและผู้ใช้กู่อยู่บ้างแต่ความสามารถในการคุมสัตว์ก็ห่วยเกินไปนิดแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำอีกอย่างดูจากวิชาที่เขาใช้ออกมาคล้ายกับว่าเขาจะใช้กู่กับคนได้อย่างเดียวแต่ใช้กู่กับสัตว์ไม่ได้ นั่นหมายความว่ามาตรฐานการแบ่งขั้นของเราใช้กับเขาไม่ได้ หากต้องลงมือกันจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องกลัวเพียงแต่เขามีวิชาบางอย่างที่ฉันยังดูไม่ออกต้องขบคิดดูอีกหน่อย บัดนี้โมคินจึงเปลี่ยนจากตื่นกลัวเป็นยิ้มแย้ม พูดว่า ผมเคยบอกว่ายังไงนะสหายเก่า ถึงยังไงที่นี่ก็เป็นถิ่นกำเนิดของผู้คุมสัตว์ของพวกคุณ การมาที่นี่คุณจะต้องได้ประโยชน์อย่างแน่นอน โซรุสพูดเรียบๆอย่าพูดถึงฉันเลย คุณกับเจ้าเตี้ยนั่นคุยกันได้เรื่องอะไรบ้างล่ะ โมคินพูดอย่างล้อตัวเอง โอ้ ข้อตกลงสุดท้ายของเราก็คือ เรายุ่งเรื่องของเรา เขายุ่งเรื่องของเขา นั่นจะต่างอะไรกับการไม่ได้คุยล่ะ โซลุสยิงฟันยิ้ม โมคินเลิกคิ้วพูด ใช่น่ะสิ นักเจรจาที่เก่งกาจที่สุดสองคน ผลการเจรจาที่ดีที่สุดนั้น มักจะเท่ากับไม่ได้เจรจาอะไรเลย ขณะโซรุสกำลังขบคิดถ้อยคำคล้ายเป็นปรัชญาของโมคินอยู่นั่นเอง โมคินก็พูดเสริมอีกคำ แต่ว่าฉันได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จำนวนมากจากการพูดคุยกับอีกฝ่าย ทั้งทางตรงและทางอ้อม อย่างน้อย ฉันก็รู้ว่าไอ้วิหารระยำนั่นอยู่ชั้นบนสุด ที่นี่ถูกเรียกว่าเขตอริยะ สัมภาระในตำนานก็อยู่ชั้นบนเหมือนกัน ถ้าเราได้รับสัญญาณช้ากว่านี้อีกหน่อย เราจะประหยัดแรงเดินทางไปได้เยอะ ไอ้เตี้ยนั่นรู้อะไรต่ออะไรไม่ใช่น้อย โซรุสพูดขึ้นต่อ หน้าตาช่างเหมือนกับเจ้าหนูดอเจนั่นจริงๆนะ ใบหน้ายิ้มแย้มเมื่อครู่ของโมคินครึ้มลงอีกครั้งทันที กล่าวเตือนโซรุส ผมต้องเตือนคุณสักหน่อยนะคะ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นจะเป็นอันตรายที่สุด ไอ้เตี้ยนั่นกับดอเจเป็นคนละคนที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง เขาอาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าพ่อมดชุดดำที่คุณเห็นคนนั้นมาก หืม โซรุสแสดงความสงสัย ร้ายกาจขนาดนั้นเชียวเหรอ ฉันหมายความว่าคุณเป็นคนที่เชี่ยวชาญการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ทุกอย่างมากที่สุด โอกาสที่ดีคราวนี้กลับปล่อยไปได้หรือ โมคินหน้านิ่งพูดว่า ก่อนคิดจะหลอกใช้ใคร ต้องแน่ใจเสียก่อนว่าตัวเองจะไม่ถูกคนอื่นหลอกใช้ การร่วมมือกับเขาในตอนนี้ ด้วยกำลังคนและข้อมูลของเราในตอนนี้ พูดได้ยากว่าใครจะเป็นฝ่ายหลอกใช้ใคร งั้นก็หลอกใช้กันและกันไปสิ เสียงที่แหบพร่าของโสรุตเค้นออกมาจากลำคอ โมคินส่ายหน้าอย่างเรียบเฉย คำเตือนของท่านปู่คล้ายยังก้องอยู่ข้างหู เบน หากจะร่วมมือกันยังเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ฉันเชื่อ แต่เจ้าจงจำไว้ บนโลกนี้ไม่มีความว่าหลอกใช้กันและกันเด็ดขาด มีแต่คนฉลาดที่หลอกใช้คนโง่เท่านั้น ไม่ว่าจะหลอกใช้หรือซ้อนแผนหลอกใช้ คนที่จะหัวเราะจนท้ายสุด จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นจงอย่าหลงเชื่อคำสัญญาที่หวานชื่นเอาง่ายๆ สิ่งที่เชื่อไม่ได้ที่สุดบนโลกนี้ก็คือคำสัญญา จงใช้ตาและหูของตัวเจ้าเอง ไปสืบหาความจริง จงใช้กำลังของตัวเจ้าเองไปควบคุมภาพรวม บนโลกนี้ไม่มีคำว่าหลอกใช้กันและกันหรอกคานหลายปีมานี้คุณหมกมุ่นอยู่กับงานวิจัยเชิงวิชาการมากเกินไปแล้ว คุณไม่รู้สึกเลยหรือว่าไอเตี้ยที่ชื่อโกรินั่นเป็นคนยังไง โมคินพูดย้ำน้ำเสียงทีละคำ อำมหิตขี้ระแวงช่างอ่านใจคน มีความอดทนที่น่ากลัว วางแผนได้แยบยลเขาสามารถวิเคราะห์นิสัยใจคอและบุคลิกของคนคนหนึ่งได้จากท่าทางที่ละเอียดอ่อน อีกทั้งมีหน้าตาปราศจากพิษภัย คำพูดของเขามีความยุยง มีสรรพคุณทางด้านสะกดจิตที่รุนแรง เชี่ยวชาญการปั้นแต่งคำโกหกที่ยากจะจับเท็จ ดูจากรอยแผลเป็นบนตัวและกิริยาเล็กน้อยที่แสดงออกมาโดยไม่รู้ตัวของเขา ฉันเชื่อว่าฝีมือของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นหรือคิดอย่างแน่นอน เขาสามารถตรวจสอบสถานการณ์โดยรวมได้อย่างเฉียบคม และก็ยังสามารถปั้นแต่งรายละเอียดทุกเม็ดให้เข้ากับแผนชั่ว ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทั้งหมดที่ใช้ได้รอบตัวอย่างไร้ช่องโหว่ นี่ก็คือสิ่งที่ฉันพบจากตัวของเขา จากการพูดคุยใกล้ชิด เอ๊ะ โซรุต นั่นไม่เท่ากับเป็นประเภทเดียวกับคนแบบคุณนะเซ โมคินตอบ นั่นก็คือสิ่งที่ฉันจะพูดไง ไอเตี้ยนั่นมีส่วนที่คล้ายคลึงกับฉัน ไม่สิ เขาถึงขั้นที่คล้ายกับคนคนนั้นมากกว่า คอหอยของโมคินขยับทีหนึ่งพูดว่า คุณก็คงไม่อยากถูกคนคนนั้นวางแผนเล่นงานหรอกจริงไหม คนคนนั้นหรือ โซรุตอึ้งไป แต่แล้วสองตาก็มองตรงทั้งตัวแข็งทื่อ เขารู้แล้วว่าโมคินพูดถึงใคร คนคนนั้น คนที่สามารถคำนวณตัวแปรทุกชนิดได้ก่อนเหตุการณ์จะเกิด คนคนนั้นคนที่ไม่ต้องใช้คำพูด แค่ใช้สายตากับการโบกมือก็สามารถควบคุมภาพรวม คนคนนั้นบุรุษชาวตะวันออกผู้ลึกลับ ที่คุณไม่มีวันดูออกว่าเขาคิดอะไรอยู่ ไม่มีวันเดาได้ว่าก้าวต่อไปเขาจะทำอะไร คนที่มีดวงตากลัดกลุ่ม หัวหน้าหน่วยของพวกเขา ฉายาในองค์กรก็คือโหย เนื่องจากความกลัวที่ลูกทีมมีต่อเขา และเนื่องด้วยความสามารถในการวางแผนอย่างไร้ช่องโหว่ พวกเขาต่างตั้งฉายาหนึ่งให้กับเขาลับหลังว่า ผู้คิดแผน ใกล้แล้ว ในที่สุดเป้าหมายก็อยู่ข้างหน้า หมาสัวชะโงกหัวเข้าไปก่อนครึ่งหนึ่งอย่างระวังตัว โผล่แต่เพียงดวงตาข้างเดียวออกมา เมื่อเห็นชัดเจนว่าเป็นโมคินและโซรุตก็พุ่งเข้าไปด้วยน้ำตาหนองหน้า พร้อมกับแหกปากเสียงดัง เจ้านาย ผมคิดถึงเจ้านายจะตายอยู่แล้ว โมคินกับโซรุตสองคนนั้นนั่งคุยอะไรกันอยู่ใต้ต้นไม้ ท่าทางนั้นไม่ได้เหมือนกับกำลังผจญอยู่ในป่าดงดิบ ที่มีภยันตรายรอบด้านเลยแม้แต่นิด ทว่าเหมือนกับผู้เร้นกายในเมืองลับแลสองคน ขาดแต่เพียงโต๊ะโปยเซียนกับชาวอมอมสองจอกเท่านั้น เมื่อเห็นหมาสัวพุ่งออกมาจากป่า คนทั้งสองไม่ได้ประหลาดใจ โมคินยังพูดดุๆทำไมได้รับสัญญาณนานแล้ว ป่านนี้ถึงจะโผล่มา มาซัวเสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ปานใจจะขาดกระซิกกระซิก เจ้านายพวกคุณมาถึงจนได้ ผม โซรุสมองดูมาซัว กึ่งยิ้มกึ่งเฉยโมคินตะคอกพอแล้วให้เวลา3 วินาทีหยุดร้องอะไรกันร้องเสียอย่างกับหมูติดสัตว์ เสียงของมาซัวเหมือนกับถูกกรรไกรตัดฉับหยุดสนิทในทันใด ฝีมือการแสดงขั้นเทพทำให้ปากที่นอนแทะไฟไหม้นั้นของโซรุสฉีกกว้างขึ้น โมคินพูดต่อไป ให้เวลา15 วินาทีรายงานสถานการณ์มา มาซัวปาดน้ำมูกน้ำตาออกและพูด กระโดดร่มสำเร็จ13 คนตอนนี้เหลือผมคนเดียวปะทะกับศัตรูครั้งสุดท้ายศัตรูยังมีกัน6 คนบนพื้นที่ชั้นนี้พวกเราพบชุมชนมนุษย์5 แห่ง มาตรฐานการผลิตของพวกเขาเทียบเท่ายุโรปในปลายศตวรรษที่18สถานที่เป้าหมายของศัตรูดูเหมือนจะเป็นที่ราบชั้นบนสุด ในป่ามีกลไกและสัตว์ร้ายจำนวนมากชนิดที่น่ากลัวที่สุดเป็นสัตว์ที่สูงกว่าคนเล็กน้อยหน้าตาเหมือนไดโนเสาร์อ่ะ มีเท่านี้ละครับผม สัตว์ที่เหมือนไดโนเสาร์โซรุสชะโงกตัวเข้ามาสอบถาม แกบอกว่าพวกมันสูงกว่าคนนิดหน่อย เล่าให้ละเอียดหน่อยสิหน้าตามันเป็นยังไง มาซัวบอกเล่ารูปร่างของมนุษย์ลูมัวตามจินตนาการของตนอย่างคลุมเครือยกหนึ่ง โซรุสส่งเสียงหัวเราะในลำคอโมคินพูดขัดขึ้น ไร้สาระมีสัตว์อย่างนั้นที่ไหนกัน มาซัวก้มหน้าไม่กล้าส่งเสียงโซรุสนานๆจะพูดแก้ต่างให้มาซัวสักที เรื่องที่เขาพูดอาจจะเป็นจริงก็ได้ เบนคุณตั้งสังเกตหรือเปล่าว่าสภาพแวดล้อมที่นี่แตกต่างจากโลกข้างนอกโดยสิ้นเชิงนะ โซรุสเงยหน้าขึ้นมองต้นไม้รอบตัวพูดว่า คุณคงรู้สึกเหมือนกันสินะสูดอากาศของที่นี่ทำให้ร่างกายผ่อนคลายมากขึ้นการเคลื่อนไหวก็เบาตัวคล่องแคล่วขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าค่าออกซิเจนของที่นี่สูงกว่าด้านนอกมาก ในมุมมองของชีววิทยาค่าสูงต่ำของออกซิเจนส่งผลโดยตรงต่อระบบการไหลเวียนโลหิตของสัตว์ ซึ่งจะส่งผลในทางอ้อมต่อขนาดและรูปร่างของพวกมัน ต่อให้ที่นี่มีไดโนเสาร์จริงๆฉันก็ไม่แปลกใจ อีกอย่างถึงแม้ฉันจะไม่ใช่นักภาษาพืช ก็ดูออกว่าพันธุ์พืชของที่นี่ดึกดำบรรพ์มากคล้ายกับเป็นของในยุคโบราณ พูดถึงนักภาษาพืชโซรุสพลันถามขึ้น จริงสิมาซัว ในคน6 คนที่เหลือมีคนผมขาวคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า ไม่มีครับ มาซัวรู้ดีว่าโซรุสหมายถึงใครเขาเองก็จับตาดูเป็นพิเศษอยู่เหมือนกัน โซรุสกับโมคินสบตากันแวบหนึ่งโมคินกังขา หรือว่าจะถูกกำจัดแล้วล่ะ โซรุต ไม่ในคนกลุ่มนั้นไม่มีใครมีฝีมือขนาดนั้นได้ อย่างมากก็คือถูกจับได้ หลังจากคำนวณโอกาสแพ้ชนะและความได้เสียของตนเองแล้ว เขาก็เลือกหลีกเลี่ยงการปะทะซึ่งหน้า แยกไปปฏิบัติการเดี่ยว โซรุตคิดสักครู่แล้วพูดอย่างมั่นใจ ถ้าเป็นฉัน ฉันจะทำอย่างนั้น โมคีลุกขึ้นยืนแล้วพูด ไปเถอะ หวังว่าเขาจะไม่เลือกเป็นอริกับพวกเรา มาซัวตะลึงงันพูดว่า เจ้านายไปไหนล่ะครับ โมคิน ไปที่ที่พวกนั้นอยากไปยังไงล่ะ มาซัว แค่เราสามคนเนี่ยนะ แล้วทางนายพลคอฟ โมคินหน้าบึ้ง ทำไม นายคิดว่าเราสามคนรับมือพวกจูมูฉิงปาไม่ไหวอย่างนั้นหรือ พวกของนายพลคอฟจะมาที่หลัง โซลุตฝืนยิ้มเฟื่อนๆอยู่ข้างๆ คราวนี้เป็นเพราะสภาพอากาศที่เลวร้ายเกินไปทำให้หน่วยคอมมานโดที่พิชิตยอดพร้อมกับพวกเขาทั้งหมด 45 คนพลีชีพทั้งหมด เหลือพวกเขาแค่2คนที่รอดมาถึงที่นี่ แต่บนตัวของโมคินจะยังต้องมีเครื่องยิงแสงเลเซอร์อีกแน่ๆ พวกเขาจะต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้อยู่แล้ว นึกถึงตรงนี้โซรุตพูดอย่างไม่เข้าใจ ทำไมคุณถึงได้ไว้ใจคนที่ชื่อคอฟนั่นขนาดนั้นนะ ที่มายุระมาตา พวกจูมูชิงป่าเพิ่งกลับมาถึงก็ได้ยินข่าวแย่ๆข่าวหนึ่งทันที ทหารรักษาการมายุระมาตาพบวัตถุประหลาดตกลงมาจากฟ้าเสินสู่ส่งทหารหน่วยหนึ่งเข้าไปตรวจดู สุดท้ายรองหัวหน้าหน่วยที่ชื่อเจอก้านำทหารบาดเจ็บ10 กว่าคนกลับมา ยาจูหัวหน้าหน่วยของพวกเขาถูกยิงตาย คนอื่นๆที่เหลือก็ตายหมดแล้วเช่นกัน เซินซูกราบทูลเรื่องนี้ต่อกษัตริย์มายุระมาตาโดยตรง ส่วนพระราชาที่ขาดกรินางเซนไม่รู้เลยว่าควรจะจัดการอย่างไรดี ดังนั้นจึงเรียกหาพวกจูมุฉิงปามาให้คำปรึกษา ฟังเซินซูพูดจบจูมุฉิงปาก็บอกให้เซินซูพาพวกเขาไปตรวจดูทหารที่บาดเจ็บ ส่วนกษัตริย์มายุระมาตาไม่ได้สนใจผู้บุกรุกหรือผู้บาดเจ็บเลยสักนิด คิดถึงแต่เรื่องลูกสาวเท่านั้น ด้วยการเรียกร้องของเขา พระคุณเจ้าทาสีจึงไปตรวจดูองค์หญิงลาโมโดยมีมินมินเป็นเพื่อน ส่วนคนอื่นๆก็ตามเซินซูไปยังสถานที่ที่พวกทหารรักษาตัวอยู่ กระสุน9 มม.มาจากอาวุธชนิดเดียวกัน จางลี่ตรวจสอบกระสุนที่พาออกมาก่อนเพื่อนจูเมื่อชิงปาถามเจอก้า พวกเขามีกันกี่คน พบเจอพวกเขาที่ไหน เมื่อไหร่ เจอก้าบอกพวกเขาว่าตอนที่พวกจูมูชิงปาไปยังหอคอยส่งศพ ทหารรักษาการพบเห็นคนลงมาจากฟ้า ดอกเห็ดที่พวกเขาขี่มาไม่เหมือนแต่ก่อน พูดพลางก็วาดรูปคล้ายกับกล้วยหอมลงบนพื้น จากนั้นเซินซูก็นำพวกเขาราว30 คนออกไปตรวจดู พวกเขาไล่ตามวัตถุบนฟ้านั่น จนกระทั่งเจอกับอีกฝ่าย หน้าที่ห่างจากมายุรามาตาระยะทางราวหนึ่งชั่วยาม เจอก้าพูดอย่างมั่นใจ ศัตรูมีเพียงสองคนเท่านั้นส่วนคนที่ยิงปืนทำร้ายพวกเขาเป็นเพียงคนหนึ่งในนั้น อีกคนไม่ได้ลงมือ คนคนนั้นรูปร่างสูงใหญ่เหมือนองค์วัชระมาจุติ บนศีรษะทูลทองคำสวมชุดที่เป็นสีเดียวกับป่า พูดภาษาที่พวกเขาไม่รู้จัก พวกเขาถึงกับไม่ทันเห็นว่าเขาลงมืออย่างไร ก็ได้รับบาดเจ็บกันหมด สิ่งเดียวที่เห็นก่อนได้รับบาดเจ็บก็คือเส้นไฟสีแดงไม่รู้ว่ามาจากไหน โมคินมาแล้ว ก่อนที่เจอกาจะเล่าลักษณะของคนคนนั้นออกมา พวกจูโมชิงป่าก็นึกถึงแต่แรก ทัพหน้าของโมคินถูกพวกเขากำจัดเกลี้ยง ไม่มีทางที่ตัวเขาจะไม่มา และการสาดกระสุนใส่นักรบมยุระมาตา30กว่าคนในชั่วพริบตา ก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปจะทำได้ เพียงแต่โมคินถึงกับพาคนมาด้วยเพียงแค่คนเดียว นี่ทำให้พวกจูโมชิงป่าคาดไม่ถึง โมคินไม่เหลือลูกสมุนแล้วหรือไง แบบนี้ย่อมเป็นเรื่องดี เพียงแต่มันพิลึกเกินไปหน่อย พวกเขาปักใจเชื่อไม่ลงจริงๆ อีกอย่างคนที่มากับโมคินนั้นเป็นใคร เป็นคนที่ชื่อโซรุสหรือว่าคอฟ แต่เมื่อถามทหารบาดเจ็บที่เหลือ พวกเขาต่างไม่มีใครเล่ารูปร่างหน้าตาของอีกคนได้เลย ความสนใจของพวกเขาถูกดึงดูดไปที่รูปร่างของโมคิน และภาษาประหลาดนั่นจนหมด จูโมฉิงป่ามองดูคนเจ็บ เลือกสองคนที่บาดเจ็บไม่มาก ให้พวกเขาพาตนไปยังจุดที่เจอคนสองคนนั้น เซินซูส่งทหารหน่วยหนึ่งติดตามไป ก่อนออกเดินทางพระคุณเจ้าราศีสมทบด้วย โดยมีทหารรูปร่างกำยำคนหนึ่งเป็นคนแบก เขากับหมินหมินเข้าร่วมขบวน เย่วหยางกับจางลี่ตรวจสอบสภาพแวดล้อมรอบอย่างละเอียด หลี่จิ้งหนานทำทหารนำทางคนหนึ่ง ไหนว่าผู้ทหารคนอื่นๆตายอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรือ แล้วศพล่ะ ทหารคนนั้นท่าทางหวาดกลัว ตอนนั้นทุกคนบาดเจ็บกันหมด คิดแต่จะหนี พวกเขาไม่ได้ตามมา น่าจะไม่รอดแล้วอ่ะ ศพเออศพเออข้าไม่รู้ ป่าสั่งส่องมองรอบๆพูดเสียงแหบ นี่ไม่เหมือนสถานที่ที่ผ่านการต่อสู้ เย่หยางกลับมาพูดว่า ไม่ ที่นี่เคยเกิดการต่อสู้ แต่ถูกชำระจัดการแล้ว ป่าสั่งจับจ้องทหารที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยสายตาเย็นชา ทำไมฉันไม่เห็นร่องรอยการตอบโต้ ไม่มีรอยกระสุนเหลืออยู่เลย ทหารคนนั้นถูกป่าสั่งจ้อนจนตัวหนาววาบ ได้แต่มองไปยังทางหมิ่นและพวกจูมูชิงป่าด้วยสายตาวิงวอน แล้วมายาร่าแปลคำพูดของป่าสั่งให้ฟัง ทหารคนนั้นจึงตอบอย่างลนลาน พวกเราไม่ทันได้ตอบโต้ก็บาดเจ็บกันหมดแล้ว ป่าสั่งสถานวูบ หนึ่งคนยิง30คนไร้การตอบโต้หรือ นี่จึงนานเองก็สะดุ้ง ดูท่าต้องทบทวนการประเมินฝีมือของโมคินกันใหม่ เพราะถึงอย่างไรนอกจากละมายาร่าเพียงคนเดียวแล้ว พวกเขาไม่มีใครเคยประมือโดยตรงกับโมคินอย่างจริงจังเลยสักคน จางลี่หลีตาจ้องแผลบนตัวของทหารที่พามา พูดเสียงต่ำ ดูเหมือนจะมีคำอธิบายเพียงอย่างเดียวว่าทำไมจึงไม่มีรอยกระสุนอยู่เลย ปาซังนิ่งอึ้งถลึงตามองจางลี่ คุณหมายความว่าเขาชักปืนยิงคน30คนในเสี้ยววินาทีไม่มีสักนัดที่ยิงพลาดอย่างนั้นเหรอ โจโมชิงป่าบัดนี้จึงเข้าใจมีเพียงกระสุนเข้าเป้าทุกนัดจึงจะไม่ทิ้งรอยกระสุนไว้บนต้นไม้และโขดหิน หลี่จิ้งหนานสอบถามทหารคนนั้นต่อ ตอนนั้นตำแหน่งของพวกท่านอยู่ตรงไหน ทหารคนนั้นจึงชี้บริเวณคร่าวๆมันเป็นการตั้งวงล้อมรอบซึ่งทำให้พวกเขาต้องตกตะลึงยิ่งกว่าเดิม นั่นแสดงว่าโมคินทำการยิงเป็นเส้นรอบวง360องศาในชั่วพริบตาอีกทั้งกระสุนทุกนัดไม่พลาดเป้ามันเป็นฝีมือการยิงแบบไหนกันนะ ถึงทหารคนนั้นจะบอกว่าตอนนั้นพวกเขาออกมาอยู่ในที่แจ้งหมดแล้วแต่การที่ล้มพวกเขาจนครบทุกคนโดยไม่มีใครทันคิดโต้ตอบ และมายารากับพระคุณเจ้าทาสีมองมาทางหนีจิงหนาน หนีจิงหนานใส่หน้ามองๆเพื่อบอกว่าตนทำไม่ได้นักบวชทั้งสองไม่ใช่ยอดฝีมือเรื่องการยิงปืน ถ้าหนีจิงหนานทำไม่ได้พวกเขาก็ยิ่งทำไม่ได้ จางลี่วิเคราะห์ มีแต่ต้องถือปืนทั้งสองมือเคลื่อนที่และยิงอย่างรวดเร็วแม่นยำเท่านั้นจึงจะทำได้ ซ้ำยังต้องมีทักษะการใช้สายตาสองข้างเล็งเป้าที่ต่างกัน ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเคยเห็นครูฝึกพูดถึงเหมือนจะเป็นวิชาแบ่งสมาธิของหน่วยรบพิเศษ นี่จิงหนาน มันเป็นการใช้สมาธิในหลายหน้าที่ภายใต้สนามรบที่ซับซ้อนฝึกให้หน่วยรบพิเศษสามารถบันทึกตำแหน่งและท่วงท่าของศัตรูเอาไว้ในสมองเหมือนกับกล้องถ่ายภาพเมื่อล็อกตำแหน่งแล้วก็ไม่ต้องใช้ตามองศัตรูอีกแต่ใช้ภาพในหัวเป็นตัวกำหนดทิศทางในการสาดกระสุน ส่วนตานั้นใช้ล็อกเป้าของศัตรูคนถัดไป มันเป็นทักษะการฆ่าคนในสนามรบที่แท้จริงอย่างหนึ่ง ทหารที่ฝึกสำเร็จจะต้องถือปืนทั้งสองมือต้องล้มศัตรู5คนได้ใน1วินาที หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งมินมินถาม พวกทหารที่บาดเจ็บหายไปไหนกันล่ะ เย่หยางพลันนึกอะไรขึ้นมาได้ พวกเขาไม่รู้จักทาง จางลี่ นายหมายความว่าโมคินจับคนพวกนั้นไปนำทางหรือแต่พวกเขาไม่รู้ภาษากันนี่ มินมินก็พูดเช่นกัน นำทางไม่ต้องใช้คนเยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง นี่จึงหนาน ไม่เย่หยางพูดมีเหตุผลไม่รู้ภาษาสามารถใช้ภาษามือสื่อสารกันได้ ในสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าคนเจ็บจะทนพิษบาดแผลได้นานแค่ไหน ต้อนคนเจ็บไปให้หมดถือเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ระหว่างทางจึงทยอยทิ้งคนเจ็บที่เดินต่อไปไม่ไหว เย่หยาง ครูฝึกพูดถูกรอยเลือดจำนวนมากพุ่งหน้าไปทางยาจาแล้ว นี่จึงนานถามขึ้น ปัญหาตอนนี้คือโมคินรู้ได้ยังไงว่าควรไปที่ไหนแล้วเขากระโดดร่มลงมาที่นี่ได้ยังไง มินมินพูดขึ้นทันควัน พวกเขามีคนส่งข่าวศัตรูที่กระโดดร่มลงมาชุดแรกไม่ได้ถูกกำจัดจนหมดสิ่งที่พวกเราต้องเผชิญไม่ใช่แค่พลร่มสองคน แต่อาจจะมากกว่านั้น เย่อหยางกับจางลี่พยักหน้าเห็นด้วยแต่จูโมชิงปากลับขมวดคิ้วคิดในใจไม่ใช่หรอกมินมินศัตรูของเรารู้ว่าที่นี่ อยู่ใกล้กับมายุระมาตา ตอนนี้ศัตรูชุดแรกของเราไม่มีทางที่จะไม่ระวังตัวจากกลุ่มเรา พวกเขาไม่มีติดตั้งเครื่องยิงเลเซอร์เอาไว้ในที่ที่ใกล้กับมายุระมาตาขนาดนี้ โมคินก็ยิ่งไม่อยากให้พวกเราล่วงรู้การมาถึงของพวกเขาบางทีอาจเป็นใครคนหนึ่งในทีมของเราเป็นคนติดตั้งเครื่องยิงแสง สายตาของเขากวาดผ่านลูกทีมทุกคนไม่มีใครมีท่าทางตื่นตระหนก สุดท้ายรับกับสายตาของหนีจิ้งนาน หนีจิ้งนานคล้ายกับรู้ความคิดของเขายิ้มน้อยๆให้แล้วเป็นเชิงให้กำลังใจ พยักหน้าเบาๆเป็นการบอกว่าคุณคิดอย่างนี้น่ะถูกแล้ว จูมู่ฉิงป่าถามด้วยสายตาว่าเป็นใครกันแน่ควรสงสัยใครกันแน่หนีจิ้งหนานเบนสายตามาทางหมินหมิน แล้วก็มองไกลออกไป จูมู่ฉิงป่านิ่งอึ้งหันหน้ามามองหมินหมินกำลังเบ้ปาก เห็นได้ว่าเธอเห็นเหตุการณ์เมื่อครู่แล้ว จูมู่ฉิงป่าไม่ได้อธิบายหันมาพูดกับทุกคน ไปเถอะถ้าการสันนิษฐานของพวกเราถูกต้องเส้นทางข้างหน้าอาจเจออะไรก็ได้ บางทีพวกเราจำเป็นต้องเร่งไปให้นำพวกเขา พระคุณเจ้าทาสีกล่าว ถูกพวกเขาเพิ่งมาถึงที่นี่ทั้งสภาพอากาศชัยภูมิและความสัมพันธ์กับผู้คน ไม่มีข้อที่ได้เปรียบฉวยจังหวะที่พวกเขายังยืนไม่นิ่งรีบกำจัดเสียไม่อย่างนั้นถัดจากนี้ไม่รู้จะมีตามมาที่นี่อีกเท่าไหร่ จูเมื่อชิงป่าปฏิเสธคำขอร่วมเดินทางไปด้วยของพวกทหารมายุระมาตาโดยบอกพวกเขาว่านี่เป็นศึกที่นอกเหนือความเข้าใจของพวกเขาแล้ว หากไปด้วยอาจเปิดเผยตัวเองโดยไม่ตั้งใจทำให้ตายเปล่า สุดท้ายด้วยคำสั่งของจูมู่ชิงป่าทหารพวกนั้นจึงนำคนเจ็บกลับมายุระมาตา ส่วนคณะจูมู่ชิงป่าก็ไล่ตามรอยเลือดต่อไป เพียงแต่พวกเขาไม่เห็นว่าเมื่อพวกเขาจากไปแล้วทหารพวกนั้นต่างมองสบตากันแล้วก็ยิ้ม